ลองคิดดูนะครับว่าของหวานที่เราเห็นกันทั่วๆไปเนี่ยแค่ห่อเดียว มันจะกลายเป็นเครื่องมือสอนธรรมะที่ลึกซึ้งไปได้ยังไง วันนี้เลยครับ เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กัน ใช่ครับ ฟังดูอาจจะแปลกๆหน่อยนะ ของหวานเนี่ยนะจะกลายเป็นห้องเรียนได้ยังไง แต่เชื่อไหมครับว่า เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย มันจะทำให้เห็นเลยว่า ไอเดียที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ กลับกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาได้แบบโอ้โห น่าทึ่งมากครับ เรื่องของเรื่องก็คือ ที่วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีครับ เขามีวิธีสอนว่าคุณครูสังคมศึกษาแบบไม่เหมือนใครเลย คือให้เรียนรู้บทเรียนชีวิตที่สำคัญมากๆ ผ่านการลงมือทำขนมไทยที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างข้าวต้มมัด หรือบางที่ก็เรียกข้าวต้มผัดนี่แหละครับ ไอเดียหลักที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เขาเรียกว่าพุทธนวัตกรรมครับ ฟังชื่อแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าซับซ้อนนะครับ มันก็คือการหยิบเอาหลักธรรมคำสอนดีๆ หรือภูมิปัญญาเก่าแก่ของเราเนี่ยมาปรับใช้แก้ปัญหาในโลกยุคใหม่นี้แหละ เหมือนการดึงเอาสิ่งที่อยู่ในตำราออกมาให้จับต้องได้ในชีวิตจริงเลย ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูเขาลงมือทำกันเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าทำไมต้องเป็นข้าวต้มมัด เพราะว่าขนมชนิดนี้มีความหมายซ่อนอยู่ลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นเยอะเลยครับ มันเป็นมากกว่าของกินจริง ถ้ามองแบบผิวเผินข้าวต้มมัดก็คือขนมที่ทำจากข้าวเหนียว กล้วย กะทิ อร่อยดี จบ แต่อีกด้านหนึ่งนี่สิครับที่น่าสนใจมากๆก็คือ ความหมายเชิงสัญลักษณ์ของมัน การที่ต้องเอาขนมสองชิ้นมามัดติดกันเป็นคู่เนี่ย มันสื่อถึงความรักที่ผูกพันกันไปนานๆ ความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเองครับ แล้วมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับข้าวต้มมัดเนี่ยมันฝังรากลึกอยู่ในวิถีชีวิตคนไทยมานานแล้ว เราจะเห็นได้ในพิธีสำคัญๆอย่างงานบุญข้าวประดับดิน หรือแม้กระทั่งการใช้เป็นของไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลไร่นา อย่างผีตาแฮก ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่า คนเราธรรมชาติ แล้วก็ความเชื่อเนี่ยมันผูกพันกันอย่างลึกซึ้งขนาดไหน เอาล่ะครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่เรียกว่าเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดกันแล้ว เราจะมาแกะรอยไปทีละขั้นตอนเลยครับว่า การทำข้าวต้มมัดเนี่ยมันซ่อนบทเรียนทางธรรมะอะไรไว้บ้างในแต่ละสเต็ป เริ่มกันที่ด่านแรกเลยนะครับ คือขั้นของการเตรียมการ ซึ่งขั้นตอนนี้มันไม่ใช่แค่เตรียมของนะ แต่มันครอบคลุมไปถึงการสร้างแรงจูงใจในใจก่อนเลย แล้วค่อยไปเลือกวัตถุดิบดีๆ อย่างข้าวเหนียวเคี่ยวงู กล้วยต้องสุกกำลังพอดี จากนั้นก็เตรียมอุปกรณ์ แล้วก็วางแผนว่าจะทำอะไรก่อนหลัง ซึ่งเบื้องหลังการเตรียมทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยแหละครับ คือบทเรียนแรกที่สำคัญมากๆสำหรับว่าคุณครูเลย นั่นก็คือหลักธรรมที่ชื่อว่าอิทธิบาท 4 พูดง่ายๆก็คือหนทางสู่ความสำเร็จ 4 ประการ ที่เป็นเหมือนกับพิมพ์เขียว เป็นสูตรสำเร็จในการทำอะไรก็ตามให้มันลุล่วงไปด้วยดีครับ พอลองมาจับคู่กันดูแล้วจะเห็นภาพเลยครับ อย่างการที่เราตั้งใจเลือกวัตถุดิบดีๆ เนี่ย มันก็คือฉันทะ คือความรักความพอใจในสิ่งที่จะทำ ส่วนตอนที่ต้องลงแรงเช็ดใบตอง แช่ข้าวเหนียวค่ำคืน อันนี้ชัดเลยครับ คือวิริยะ ความขยันหมั่นเพียร แล้วการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ไม่ให้พลาด นี่ก็คือจิตตะ การเอาใจจดจ่อ และสุดท้ายการวางแผนงาน การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆ ก็คือวิมังสา การใช้สติปัญญาไตร่ตรองนั่นเองครับ ครบเลย ผ่านด่านแรกไปแล้วมาถึงด่านที่ 2 ที่เรียกว่าเป็นบททดสอบกำลังกายของจริงเลยครับ นั่นก็คือช่วงของการเอาข้าวเหนียวลงไปผัด หรือกวนกับกะทิในกระทะใบใหญ่ๆ บนเตาไฟร้อนๆ ใครเคยทำจะรู้เลยว่าขั้นตอนนี้หนักหน่วงเอาเรื่องเลยครับ แล้วในความเหนื่อยยากนี่แหละครับที่บทเรียนสำคัญบทต่อไปมันจะเผยตัวออกมา ว่าคุณครูจะได้เรียนรู้ผ่านร่างกายและจิตใจของตัวเองโดยตรงเลย ผ่านหลักธรรมคู่กันก็คือขันติ หรือความอดทนอดกลั้น และโสรจะ คือความสงบเสงี่ยม ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่หมัด ลองนึกภาพตามดูนะครับ การที่ต้องยืนกวนข้าวเหนียวหน้าเตาไฟร้อนๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย มันคือการฝึกขันติแบบเข้มข้นเลย ซึ่งถ้ามองให้ดีนี่มันคือคุณสมบัติหัวใจของคนเป็นครูชัดๆเลยนะครับ เพราะครูต้องมีความอดทนสูงมาก ทั้งกับภาระงานหนักๆ หรือความท้าทายต่างๆ ในห้องเรียน ถ้าไม่มีขันติตัวนี้เป็นพื้นฐานนี่ยากเลยครับ พอผัดข้าวเหนียวจนได้ที่แล้ว คราวนี้จากที่ใช้แรงกายเยอะๆ ก็จะเปลี่ยนโหมดมาเป็นงานที่ต้องใช้ศิลปะ และความประณีตขั้นสุดเลยครับ นั่นก็คือขั้นตอนการห่อและมัดนั่นเอง เห็นไหมครับว่าจากการฝึกความอดทนทางกาย ตอนนี้มันกลายเป็นการฝึกจิตใจล้วนๆแล้ว ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องอาศัยหลักธรรมที่เรียกว่าสติปัฏฐาน 4 เลยครับ คือต้องมีสติตลอดเวลา รู้ตัวอยู่กับปัจจุบันทุกขณะ ตั้งแต่การกะปริมาณข้าวที่จะตัก การวางกล้วยให้อยู่ตรงกลาง ไปจนถึงการพับ การจับจีบใบตองให้สวยงาม เพราะถ้าเผลอแวบเดียว สติหลุดปุ๊บ ข้าวต้มมัดอาจจะเบี้ยวไส้ทะลักออกมาได้เลย นี่แหละครับ บทเรียนเรื่องสมาธิในการทำงานของจริง และไฮไลท์ของขั้นตอนนี้อยู่ตรงนี้เลยครับ ตอนที่เอาข้าวต้มสองอันมาประกบกัน แล้วใช้ตอกมัดให้แน่น การกระทำง่ายๆแค่นี้แหละครับ แต่มันคือบทเรียนเรื่องสามัคคีธรรมที่เห็นภาพชัดเจนที่สุด มันไม่ใช่แค่การมัดขนมให้ติดกันนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการร่วมแรงร่วมใจ การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่เป็นรากฐานสำคัญของทุกชุมชน ทุกองค์กรที่เข้มแข็งเลยครับ โอเคครับ ที่ผ่านมาเราพูดถึงบทเรียนที่แต่ละคนได้รับใช่ไหมครับ คราวนี้เราลองซูมเอาออกมาดูภาพใหญ่กันบ้าง มาดูเรื่องการทำงานเป็นทีม และบทเรียนที่ได้จากการทำงานร่วมกันครับ แล้วคำถามคือทำยังไงให้การทำงานเป็นทีมมันราบรื่นล่ะ ในทางธรรมะก็มีคำตอบให้ครับ อยู่ในหลักธรรมที่ชื่อว่า สังคหวัตถุ 4 ซึ่งเป็นเหมือนกับเคล็ดลับในการครองใจคน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในกลุ่มนั่นเอง
หลักการนี้มีเสาหลักอยู่ 4 ข้อที่สำคัญเท่ากันหมดเลยนะครับ 1 คือทานก็คือการให้การแบ่งปันช่วยเหลือกัน 2. ปิยวาจาพูดจาดีๆ ให้กำลังใจกัน ไม่ใช่บั่นทอนกัน 3. อัตถกิริยา คือทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อทีม และข้อสุดท้าย สมานัตตา คือการวางตัวเสมอต้นเสมอปลาย ให้เกียรติกันไม่ถือตัว แค่มี 4 ข้อนี้ครบทีมเวิร์กดีๆ เกิดขึ้นแน่นอนครับ
แล้วมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยในกระบวนการเรียนรู้นี้ก็คือบทบาทของอาจารย์ครับ คืออาจารย์เขาไม่ได้ยืนสั่งเฉยๆนะครับ แต่ลงมาทำหน้าที่เหมือนเป็นกัลยาณมิตร คือเป็นเพื่อนที่ดีที่คอยลงมือทำด้วยกัน ชวนคุย ชวนตั้งคำถาม ทำให้บรรยากาศมันเป็นการเรียนรู้ที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัย และอยากมีส่วนร่วมจริงๆ
เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆกันแล้ว ทีนี้เรามาสรุปภาพรวมกันอีกทีนะครับว่า สุดท้ายแล้วบทเรียนทั้งหมดจากข้าวต้มมัดห่อเล็กๆ นี่มันให้อะไรกับเราบ้าง
ความสุดยอดของกิจกรรมนี้ก็คือ มันเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก 3 ตัวเลยครับ เพราะมันช่วยพัฒนาว่าที่ครูใน 3 ด้านหลักๆ ไปพร้อมกัน 1 เลยคือ ได้ซึมซับหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา แบบไม่ต้องท่องจำแต่เรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริงๆ 2 คือ ได้เชื่อมโยงตัวเองเข้ากับรากเหง้าทางวัฒนธรรมของบ้านเรา และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ 3. ได้บ่มเพาะทักษะที่จำเป็นมากๆสำหรับการเป็นครูที่ดีในอนาคตครับ
เขามีบทสรุปของเป้าหมายกิจกรรมนี้ที่ผมว่ามันคมคายแล้วก็สวยงามมากๆเลยครับ เขาเล่นคำว่าการทำข้าวต้มมัดเนี่ยก็เพื่อที่จะมัดใจของผู้เรียนให้ผูกพันอยู่กับธรรมะ และการผัดข้าวเหนียวก็เปรียบเหมือนการพัฒนาหรือผัดจิตวิญญาณของความเป็นครู ให้มันค่อยๆ สุกงอมสมบูรณ์ขึ้นมา โอ้โห คมคายมากครับ
และก่อนจะจากกันไปก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ลองกลับไปคิดกันดูเล่นๆนะครับว่า แล้วในชีวิตประจำวันของเราล่ะ ในกิจกรรมธรรมดาธรรมดาที่เราทำอยู่ทุกวัน มันอาจจะมีภูมิปัญญาดีๆ อะไรบางอย่าง ซ่อนอยู่เหมือนในข้าวต้มมัดห่อนี้ รอให้เราหันไปมองและค้นพบมันอยู่ก็เป็นได้นะครับ